ผ pues ู้สาวใครนะตานโน้ไม้เป็นการแจกโก้ตเท่าไหรสาวบอกกล่องสิบพันโอ้ มันมนาม้ถ้ามีมะม่วงกระปูอีกของห้าพันกระปูกชิบพันมะม่วงนี้ของห้าพันเบ้คือกันเบะอันึ่งหกห้าเบ้อสิบพันพน,พน,นี่ลาเก็ละห้ อตัวนี้เมันจะงามแบบนงช่วนนี้เพื่นขายข้าวปุ้นน้ำปลาแดกหรือว่าข้าวปุ้นเชา้าหลายปีแล้วบบได้มาเลาะตลาดนี่แต่เก่ากับเจ้าเห็ดใหญ่ในตลาดนี่ฮัานนี่กะทิเจ้าเก่าเจ้าเดิม พอดีเบิดเนาะห่อสมผู้สาวขายสมมุนี่พักออ

24, 26, 26. มักขามมักขามมัดละสองพันก uh, mm, ur> uh, mm. uh, mm. ีบเหาอสามัดห้าลาเบียคเราขายมักขามพักอย่างอันนี้เขาคือไม่เคยเห็นหเลเกลืเกลี่เกล่จุบแตนี้อันี้มีพักอะไรอันชุดแต่ไกลเดยวเมักบวบเขาไ่เคยเห็นเท่าไหาหย่าได้นะเกลี่ยเกลี่น้อยก็ได้ มาทางนี้กะชวนขายดิบขา้าวมวยกะเปียวมวยแล้วก็มีในพักน้ำหมักผักโอ้ขิมินขิมินใหญ่แท้อันนี้ตลาดแรงเมืองหนองบกคนก็นมาขายโหลายปนายันไดน่นาหละเมืองทางนี้ มีแต่พักอยู่นี่เครื่องแกงหนอนไหมเท่าไหร่คะนั่งน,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 น้อยอามีข้าวต้มปีงอีก ขายเนือ้อแดดกับโกมปิงงเอาให้ในสิบพันเอาไปซีมบึงบบเคยกินเอ้มีหมกม่วงอีกทางนี้ถงเท่าไรหมกม่วง 1, 5, 000, เ,เนโลหนึ่งสิบห้าพันบอกผัเป็นโดป่า,า 1, 6, 000, เป็นถาดถาดหนึ่งเิบเ้าพันบอก มีปลาอย่างน้นปลาแห้งมกม่วงได้แล้วมเมื่อกี้นีนมังสวิรัติโอ้นกมังค์ดอกไม้ทางนี้คนขายมีต้นดอกไม้ให้ขายอีกกล้วย ประดุกหน้ามันเบาเมาเบิดขุเลยเบาพันเรา,า,ามาจต่ใส่เอาน้ำเอาซานมเอาจอกค่ะสิบพันก็ได้มันน้อย เราขายถือขนาดเอาสองจอบเด้อ